คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เราก็อยู่ด้วยกันกับหน้าช่องของ Real Time Gamer ของเราอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เรามาเจอกันกับเกมสมบัติพระเจ้าซาร์นะเพื่อนขาในค่าย PG ของเรานะคะอ่ะรางวัลสูงสุดถึง 2,500 เท่าวัสันวาโอ้โห สุดยอดเลยนะเพื่อนเนาะเกมนี้ก็เป็นเกมคำสมบัติของพระเจ้าซาร์ค่ะเพื่อนขาอยู่หน้าเกมเรียบร้อยนะคะ เข้าไปกันเลยจังหวะนี้มาดูสายปั่นอย่างเรา ปลายสัปดาห์แบบนี้จะฮิตจะฮอตจะปังจะปัวแค่ไหนคะเพื่อนขาอ่ะไปเริ่มกันเลย มาด้วยเครดิต 500 นะเพื่อนขาเกมนี้ใช้ scatter 3 ตัวอาศัยตัวคูณตัว Y นะคะอ่ะไปกันเลยค่ะ เปิด bet 50 50 หมุนกันไปโลด อาศัยตัวคูณเนาะ feature ก็ย้ำที่ 2 รอบนะคะ ใน feature ไม่ย้ำนะคะ ตัวต่อตัวไปเลยมากันโลดมากันโลดเกมนี้ถือว่าเป็นเกมแตกหนักแตกโหดนะเพื่อนนะตัวคูณนี่โหบ้าระห่ำมากบุ้มบัมซัมเบ้เหลือเกินนะอ่ะไปกันเลยค่ะ ใครมี3สีนะคะ ใครแดง ใครเขียว ใครน้ำเงินค่ะเพื่อนค่ะฮึบ เออนี่ถ้าไม่ตกนี่เหลือ 45 บาทเล่นไม่ได้นะจ๊ะแม่จ๋าอะมาก่อนเลยจ้าจังหวะนี้ไข่แตกช็อตนี้ 600 นะโอ้ไม่ธรรมดาอาไข่มาอีกจ้าคูณ 5 ไปแล้ว อีกที่ไม่ธรรมดาเรียบร้อยค่ะไว้เขียวแตกนะคะช็อตนี้บอกเลยรางวัลก้อนโตต้องเข้าแล้วนะคะ เรียบร้อย scatter ตกด้วยนะคะ เมื่อกี้เห็นแวบๆเป็นไงล่ะ ไม่ธรรมดา 45 บาทสุดท้ายนะคะmega win มาที่ 1,887 77ไป ตื่นเต้นจัด โอ้โห big win ไม่พอนะคะ free game เข้าอีก 10 หมุนของเราไปลุยกันลอดมาเลยจ้า นี่ตัดออกหนึ่งรอบนะคะ ตัวตัวค่ะเพื่อนขาใน feature ตัวตัวไป มาเอ้ยไข่แดง2ฟองเมื่อกี้เห็นไหมอุ้ยน่าเสียดายมากไข่แดง2ฟองอึ๊บไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่ต้องให้เลยไม่ถึง อุ้ยมาดีมาดีแตกนอกสเบอร์นั้น แตกในจะมาหรือเปล่านะฮะได้อยู่จ้า ได้อยู่จ้าแม่ ได้อยู่จ้าแม่ เขียวไปที่รัก ไข่เขียวไปถึงอยู่นะคะโอ้โหเกือบตายเกือบตายเกือบไม่ได้แตกข้างใน free game ซะแล้วมาก่อนมาก่อนโอ้โหรอบนี้ไม่มีแตกมา900ครับ big win สวยๆไปก่อนจ้า 1,000 กับอีก57โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ หวานเจี๊ยบไป2ดอกใหญ่ๆแล้วไปกันต่อค่ะรุยกันเลยรัวรอบหมุนอีก2หมุนวายมาแบบนี้เย็ดเคถึงไม่ถึง ไม่ถึงนะโอ้โหเสียดาย โอ้โหรอบสุดท้าย เย็ดเคเต็มแผงเอาไปดิโอ้โหวายล้วนๆนะคะ ไม่มีอะไรผสมเลยเมื่อกี้ ขอ scatter แตกในไปทีที่รักหนึ่งรอบไป หนึ่งรอบไปหนึ่งรอบไปโอ้โหไม่มานะคะเรียบร้อยช็อตนี้217หมดแล้วค่ะเพื่อนขาโอ้โห10หมุนของเรารับเงินรางวัลมาทั้งหมด 140เป็นไงล่ะปึ้งปังมากตอนนี้ 3,000 กว่าไปแล้วนะคะฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะสมบัติพระเจ้าซาร์นะคะการปล้นครั้งนี้รู้สึกว่าจะได้แน่นอนนะคะอ่ะยังไม่จบนะยังเปิดรอบหมุนมาแค่ไม่กี่หมุนเองนะคะเราจะเล่นอยู่ที่50หมุนนะเพื่อนเนาะเพิ่งเล่นไปแค่ไม่ถึง20หมุนเบอร์ประมาณนั้นแต่บุ้มบัมซัมเบ้บาราฮักของจริง มา เย็ดเคตุ๊กตาเขียวไม่ลงแถว3นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอไปแถวหนึ่งโอ้โหเย็ดเคลงอีกแล้วจ้ะแม่ ลงอีกแล้วจ้ะแม่10หมุนโอ้โหเย็ดเคมาดีว่ะ free spin อู้ไปกันเลยไปกันเลยไม่ธรรมดานะบุ้มบัมมากบุ้มบัมมากนี่มาก่อนโอ้โห เอาตรงมาเสียดายไข่เขียวมากเลยอะเรียงกัน3ลูกอะ มา ฮึบ ได้ปะไม่ถึงค่ะไกลไปค่ะไม่ถึงค่ะนี่มันต้องดอกนี้จ้ะแม่ ดอกนี้มาแล้วมาแล้วนะคะเอ็ดรุ้นร้วนนะคะเอ็ดรุ้นร้วนไม่มีบีผสมนะคะอ่ะมาก่อนมาก่อน120เรียบร้อยช็อตนี้อีก800จ้า เฮ้ยโอ้โหอย่างเท่อะโอ้โหอย่างเท่อะช็อตนี้940ไปกันต่อ ไข่มาแล้วไข่มาแล้วแบบนี้บึ๊บบึ๊บ ต้องลงแล้วแถว3คิวมาไม่มานะจ๊ะไม่มานะจ๊ะไปกันต่อจ้าตอนนี้แตก4,000กว่าไปแล้วโอ้โหตุ๊กตาสีน้ำเงินเรียงตัว5แบบ5ไม่เหมือน ไม่ธรรมดามากไปกันต่อฮะ มา อุ้ยไม่มีช่องตัด นี่เป็นไงล่ะเต็มแผงไปก่อน ปึ๊บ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 โอ้โหเย็ดแค่ ได้ไข่หัวได้ไข่ท้ายนะคะ เฮ้ยแตกในไปดิ free game มาไหมโอ้ไม่มานะไม่มานะฮะอะ ยังเหลือรอบหมุนอีก1หมุนนะคะยังไม่จบนะคะตอนนี้แตกจะ5,000ไปแล้ว มาไม่ถึงค่ะเคไม่มาแถว2นี่รอบนี้ได้อยู่ บึ๊บเรียบร้อยค่ะเพื่อนขา10หมุนของเรานะคะอ่ะรับเงินรางวัลรวมค่ะมา10หมุนรอบนี้เป็นเงินรางวัลรวม 1,342โอ้โหแป๊บเดียว free game ไป20หมุนละไม่ธรรมดาบึ้มบั้มซัมเบ้มากรอบหมุนยังไม่ถึง20หมุนค่ะเพื่อนขาแจก free game มา20รอบเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไม่ธรรมดาสมบัติพระเจ้าซาของเรานะเพื่อนขาโอ้โหเหมาะมากเลยนะเพื่อนขาปั่นมาปลายสัปดาห์แบบนี้โอ้โหเพื่อนขาไม่ธรรมดา มาค่าย PG บอกเลยช่วงนี้แตกหนักแจกจริงไม่รู้เป็นอะไรแจกเหลือเกิน PG ไปกันต่อ เฮ้ยอ้าวตุ๊กตาเขียวได้อยู่ มับเรียบร้อย ไม่มีตัวแตกไข่ไม่แตกไข่ไม่แตก 4,000 กว่าแล้วตอนนี้จะได้ free game รอบที่3หรือเปล่าโอ้โหบอกตรงอยากได้ช็อตนี้จริงอ่ะนี่ได้จริงค่ะของแท้2แถวแรกต้องมาที่รักโอ้โหเย็ดเคไข่สีฟองยังไงก็โดนยังไงก็ปัว โอ้ยังไงก็โดนยังไงก็ปัวเรียบร้อย เขียวไปเขียวไปเรียบร้อยค่ะช็อตนี้ได้แน่นอนนะคะที่รักษามา รอกำเนิดไข่เขียวรอกำเนิดไข่เขียวโอ้โหเย็ดเคบิ๊กวินไปก่อนจ้า โอ้โหลุ้น scatter ไม่ตกเหมือนรอบแรกเว้ย mega win มา 1,855 นะคะโอ้6,000 ไปแล้ว 6,000 ไปแล้วแม่ โอ้โหปัวจริงว่ะปัวจริงนะคะปัวจริงปัวจังปัวตลอดวันได้เลยมันค่ะไปกันต่อ ฮึบ ฮึบ มาเข้าให้เรียบร้อยเต็มแผง free game ลงไปอีก2ตัวมาที่รัก ไม่มา ไม่มาไข่ไม่ถึงจ้าช็อตนี้320ต่อเนื่องนี่อีกรอบหนึ่งได้ไข่แดง2ฟอง ไม่ลงให้นะฮะ มา เหลืออีก17หมุน โอ้โหลุ้น free game อีกแล้วอย่าบอกนะว่าเราจะได้อีกรอบที่3นี่ถ้าเราได้นี่บึ้มบัมซัมเบ้มากบอกเลยของจริงนะฮะมา เอแถวหนึ่งไปบีเอ้ยไม่มานะคะ13หมุนนะคะอุ้ยลุ้นอีกแล้วจ้ามาแน่เปิดช่องเยอะขนาดนี้เบิบเบิบเบิบเรียบร้อยโอ้โห free game รอบที่3โอ้โหคลิปนี้โคตรปังจ้าลงไปก่อนฮะอ่ะมา ลุยกันโลดลุยกันโลดโอ้โหโคตร free game ขอบอกมาดิมาดิ ยังไงก็ปัวยังไงก็ปัวยังไงก็ปัวโอ้โหแจกมา3รอบแล้วแจก free game มาขนาดนี้รอบนี้ไม่รู้เป็นเยี่ยงไรนะคะได้แน่นอนอีกแล้ว เอแถวหนึ่งไปที่รัก ไม่มา ไม่มาเอ้าได้ไหมโอ้ยไข่สองฟองมีตัวตาช็อตนี้700มาดิ มาดิอู้ไม่ลงค่ะ นี่อยู่ตั้งไกลปลายแถวมันจะถึงไหมฮึมันจะถึงไหมฮึอีก4หมุนนะคะ อีก4หมุนนะคะที่รักช็อตนี้จะถึงพันหรือเปล่านะฮะ แจก2รอบแบบหนักขนาดนั้นรอบ3เริ่มไม่มั่นใจ รอบ3เริ่มไม่มั่นใจปลายแถวอีกแล้ว ปลายแถวอีกแล้วจ้าโอ้ยวายตั้งหลายตัวเมื่อกี้ไม่ให้เลยอ่ะรอบสุดท้ายจ้ะแม่ รอบสุดท้ายบึ๊บบึ๊บบึ๊บได้อยู่เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยเกมมาแบบนี้มับเขาให้โอ้โหนึกว่าจะไม่ถึงพันนะคะถึงพันจนได้นะคะช็อตนี้อ่ะ ไปจ้าไข่ซีฟองอีกแล้วโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาจะส่องด้วยนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โห ช็อตสุดท้ายหนักหน่วงกว่าช็อตแรกอีกเว้ยโอ้ big win ไปก่อนโอ้ช็อตสุดท้ายหนักหน่วงกว่า2รอบแรกอีก big win แค่ดอกเดียวนะคะทะลุรางวัล mega win มาแล้วตอนนี้หวานเจี๊ยบไป1ดอกค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้โหไม่ธรรมดานะคะอ่ะมาเงินรางวัล super mega win 2,750โอ้โหเป็นยังไงล่ะสุดยอดนะคะ R10 หมุนรอบที่3ของเรารับมา 3,492จ้ะแม่เป็นไงล่ะเกือบหมื่นโอ้โหเหลืออีก11หมุนอยากหยุดก็อยากหยุดอยากไปต่อก็ไปต่อนะเผื่อมันถึงหมื่นนะคะอ่ะไปกันเลยอีก8หมุนไปถึงหมื่นไปที่รัก มา โอ้โห มาอีก7หมุนจ้าหมื่นไปดิ หมื่นไปทีหมื่นไปที 6หมุนสุดท้าย5หมุนสุดท้าย4หมุนสุดท้ายอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงแบบนี้ไม่น่ารักเลยอย่าลงไปดี อย่าลงไปดี2หมุนจ้า1หมุนจ้ามาก่อน มาก่อนจ้ะแม่ โอ้โหนั่งมา10นาที10กว่านาทีเกมนี้บอกเลยมันซื้อฟีเจอร์ได้แต่เราไม่ได้ซื้อนะเพื่อนขามันแตกเองล้วนๆนะคะอ่ะเงินรางวัลทั้งหมดค่ะเพื่อนขาเครดิตมา500นะคะกำไร 8,300 ไม่ธรรมดาสำหรับใครนะคะอยากเล่นสมบัติพระเจ้าซาไปตำกันโลดตอนนี้กำลังแตกกำลังแจกค่ะเพื่อนขาอ่ะก็สำหรับใครนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญเพื่อนขาอย่าลืมกด subscribe ช่องไว้นะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ได้กำไรแล้วแยกย้ายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีจ้า